Facebook ระยะหลังเนี่ยสร้างอุปสรรคในการสร้างรายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ค่อยช่วยเหลือ Content Creator ดีเท่า YouTube เลย คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นผู้สร้างเนื้อหาตอนนี้ได้รายได้จาก YouTube ง่ายกว่าเยอะ ทั้งในเชิงการผ่านขั้นตอนในการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับภาษี ซึ่งมันมีรายละเอียดที่น่ารำคาญหลายเรื่อง แล้วก็การ monetize และการแบ่งรายได้ให้กับ Creator เนี่ย Facebook ถือว่าแย่มากนะฮะเทียบกับ YouTube ได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็สะดวกกว่า แต่ว่าก็ผมก็เห็นใจเพราะว่า Facebook ระยะหลังเนี่ยเขากลายเป็นว่าเขาต้องการสร้างรายได้จากเรา เขาไม่ได้ใช่สร้างรายได้ให้เรา สร้างรายได้กับเราคือหมายความว่าสมมติผมโพสต์คลิปเนี่ยสักพัก Facebook ก็จะเสนอขึ้นมาละว่าอยากจะจ่ายเงินจำนวนเท่านี้เพื่อให้คนดูมากขึ้นอีกสัก 2,000 3,000 คนไหม ผมจะไปจ่ายทำไมอะ ในเมื่อผมต้องการ make money กับ Facebook อะผมจะไปทำให้ Facebook มันร่ำรวยขึ้นเสร็จแล้ว ให้ผู้ชมของผมเพิ่มขึ้นสัก 2-3 พันคนอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าอย่างนั้นเหมือนกับว่าผมซื้อผู้ชมเนี่ยผมจะซื้อผู้ชมทำไมอะ การที่ผมต้องซื้อผู้ชมอ่ะมันเป็นการทำลายเป้าประสงค์ในการประกอบอาชีพตรงเนี้ย คือผมต้องการให้ผู้ชมชมผมโดยธรรมชาติ แล้วจะได้เงินเท่าไหร่ก็ได้ ที่มันมีไอโซเชียลมีเดียต่างๆ เหล่านี้มันมีไว้เพื่อให้ผมจัดรายการได้โดยที่ผมไม่ต้องวิ่งไปหาโฆษณาเอง เพราะว่าผมไม่ได้ enjoy การวิ่งไปหาโฆษณาเอง อีกสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ enjoy คือถ้าผมต้องจ่ายเงินให้ Facebook ไปเอาคนมาดูรายการผมเนี่ย ก็คือแสดงว่า Facebook กักผู้ชมอยู่ Facebook มีระบบซึ่งกักผู้ชมอยู่ ไม่ให้ชมรายการผม ก็คือเหมือนเวลาสมมติ Twitter เขาจะ shadow ban ใครอ่ะเขาก็กดไม่ให้เพจของคนคนนั้นได้รับการกระจาย ซึ่งอีลอน มัสก์ก็ทำแจ็คดอร์ซี่ก็ทำทำทั้งคู่แหละ แต่ประเด็นก็คือว่า Facebook ตอนนี้กักผู้ชมอยู่ ผมจัดรายการไปผมมีคลิปเนี่ย Facebook ก็จะนำเสนอไอเดียขึ้นมาว่าคุณปลื้มจะจ่ายเงินเพิ่มไหม1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท boost post ได้ ขออภัยฮะ ผมจะด่า Facebook ใน Facebook เนี่ยแหละ ถ้าผมต้องจ่ายเงิน boost post เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคุณกักเนี่ยไม่ให้คนซึ่งเป็น friend กับผมดูอยู่ คุณทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณกักของดีไว้อะแล้วถ้าผมจ่ายเนี่ย2-3 พัน 4,000 5,000 คุณก็จะ boost ให้เลย ผู้ชมมาเลย มากันตรึมเลย ถ้าผมต้องทำอย่างนี้นะฮะ เพื่อให้คนดูผมใน Facebook ไม่ต้องดูครับ ไม่ต้องดูฮะ Facebook เลย คุณจะกักคุณรวยขนาดไหนทุกวันนี้กำไรของ Facebook เนี่ยนะฮะในแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะปาเข้าไปมากกว่า GDP ประเทศส่วนใหญ่ในโลกอะกำไร Facebook ใน 1 ปีใหญ่กว่า GDP ประเทศส่วนใหญ่ในโลกอะคุณมานั่งกักผู้ชมให้กับ Content Creator อย่างกับว่า Content Creator เขาร่ำรวยเหลือเงิน Content Creator ใน Facebook เหลือเงินเอามาจ่ายมาร์คซักเคอร์เบิร์กให้พี่มาร์คเนี่ยเลิกกักผู้ชม ไม่จ่ายแล้วครับ ให้ตายก็ไม่จ่าย จ่ายทำไม จ่ายเพื่อให้คนมาดูแล้วจะทำทำไม ถ้าต้องจ่ายเงินเพื่อให้คนมาดูก็ไม่ต้องไลฟ์ครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้เกียรติ YouTube มากกว่านะครับให้เกียรติ YouTube มากกว่า เพราะว่าก่อนอื่น YouTube อนุญาตให้ผม monetize แล้ว โดยที่ข้อมูลด้านภาษีไม่เห็นมีปัญหาเลยเลย ส่วน Facebook เนี่ยนะฮะโอ้โห มีแต่ปัญหานะฮะก็ต้องบ่นนะฮะแต่เข้าใจว่าไอ้ระบบหุ่นยนต์ใน Facebook AI มันไม่ได้ฟังภาษาไทยที่ผมพูดได้รู้เรื่องสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็คงบ่นได้มั้งไม่งั้นเดี๋ยวมันคงมาลงโทษผม วันนี้ผมภูมิใจในการที่ผมได้มีโอกาสด่า Facebook ใน Facebook นะฮะ แต่ว่าก็ยังดีกว่า TikTok นะฮะ TikTok ไม่มี monetization model ที่ช่วย content creator ผมต้องเอาของมาวาง ผมไม่ต้องการเอาของมาวาง เพราะว่าผมไม่ต้องการขายของ การที่ TikTok ไม่ยอม monetize ให้ แล้วก็ให้ผมสร้าง follower เองแล้วเอาของมาวางเนี่ย มันผิดโมเดลในการสร้างรายได้ของผมไง ผมต้องการสร้างรายได้โดยที่ไม่เอาของมาวางไง เพราะผมไม่ต้องการเกี่ยวกับ product อะไรทั้งสิ้น แต่ issue ก็คือว่า YouTube เนี่ยเขาหาโฆษณาให้ผมเลย คราวนี้ถามว่าผมขี้เกียจหรือเปล่า ผมไม่ได้ขี้เกียจ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ผมก็เคยชินกับความเป็นจริงที่ว่าเมื่อก่อน ผมก็ทำงานในบริษัทเอกชน ที่มีฝ่าย Marketing ฝ่ายเซลล์ผมทำคอนเทนต์อย่างเดียว ตอนนี้พอออกมาเนี่ยนะฮะจะให้ผมมาเป็นฝ่าย Marketing และฝ่ายเซลล์พร้อมๆ กันมันก็น่าปวดหัว เพราะฉะนั้นผมดีใจอย่างมากที่ผมมี YouTube เป็นฝ่าย Marketing และฝ่ายเซลล์สำหรับผม แต่ Facebook นี่เหมือนกับว่ามันอยากหางานให้ผมทำเพิ่มอ่ะ ผมจะด่า Facebook เนี่ย หน้าเงินหาตังค์จากผู้สร้างเนื้อหาเนี่ย TikTok ไม่จ่ายเงินให้ ถ้าเราอยากสร้างรายได้ต้องเปิดให้คนดูคลิป ส่งของขวัญให้แทน โอ้อันนี้น่าเกลียดว่ะ ขอด่า TikTok ได้ไหมตกลงโมเดล TikTok เนี่ยให้ผมมาขอเงินคนดู ถ้าผมต้องขอเงินคนดูเนี่ยนะฮะ แล้วคนดูจะดูผมทำไม สรุปก็คือว่าผมชอบโมเดล monetization เดียวและนั่นก็คือของ YouTube ถ้าผมต้องหาเงินแบบ TikTok ก็ไม่หาแล้วกันฮะ ก็ไม่หาแล้วกันนะฮะ ไม่เป็นไร